พอกันที
อะไรกันคิตตี้คุณทำแบบนี้หมายความว่าไง ไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอ
การที่ฉันมีแฟนแบบคุณต่างหากที่มันน่าอาย
ทำไม ผู้ชายแบบผมมันน่าอายตรงไหน คุณควรจะดีใจมากกว่านะใครๆเขาอิจฉาคุณกันทั้งนั้นแหละที่ได้ผมเป็นแฟนเอาตรงๆคุณมีปัญหาอะไรกันแน่
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอไอ้ข้อตกลงบ้าบออะไรของแม่คุณเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
โทษทีนะที่จู่ๆนัดคุณมากระทันหันน่ะ ที่ผมนัดคุณมาในวันนี้เพราะว่าผมมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับคุณ
เรื่องสำคัญ เรื่องอะไรเหรอคะ
ในเมื่อเราจะแต่งงานกันแล้วแม่ผมเลยอยากให้คุณทำข้อตกลงหลังการแต่งงานของเราไว้ก่อน
ข้อตกลงหลังการแต่งงานเหรอ
คุณฟังผมดีนะ ผมจะอ่านให้คุณฟังทีละข้อพร้อมนะ ข้อที่หนึ่งแม่ผมเขียนไว้ว่า เรือนหอที่เราซื้อด้วยกันต้องเปลี่ยนเป็นชื่อผมทั้งหมด เพราะว่าถ้าเกิดเราแต่งงานกันแล้ว เราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกัน สมบัติทุกอย่างของคุณต้องเป็นของผมคนเดียว
ฮะ
นั่นไง คุณเห็นด้วยใช่ไหม งั้นผมไปต่อเลยนะ ข้อที่สอง ค่าสินสอดทุกบาททุกสตางค์คุณต้องคืนให้แม่ของผม แม่ผมจะเก็บไว้ให้น้องสาวตอนแต่งงาน
เดี๋ยวนะ
คุณฟังผมให้จบก่อนสิ ข้อที่สาม คุณห้ามคบเพื่อนผู้ชายเด็ดขาด ถ้าจับได้คุณต้องหย่ากับผมแล้วก็ออกไปตัวเปล่า แต่ถ้าผมสามารถมีเพื่อนผู้หญิงได้ก็ขอให้คุณเข้าใจไว้ด้วยว่า หน้าที่การงานของผมต้องเข้าสังคมเรื่องนี้คุณห้ามยุ่ง ข้อที่สี่เงินเดือนทุกเดือนของคุณต้องโอนมาให้ผมทั้งหมด ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องมีเงินติดตัวเยอะก็ได้ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ย ผมก็เป็นคนจัดการอยู่แล้ว เราจะได้เก็บเงินเผื่อไว้ดูแลแม่ของผมด้วย
นี่คุณพูดจบหรือยังเนี่ยข้อตกลงแต่ละข้อที่คุณพูดมาแม่คุณฉลาดมากเลยนะ การแต่งงานครั้งนี้มีแต่คุณทั้งนั้นเลยที่ได้กับได้อะ
ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นน่ะ ผมก็ไม่เห็นมันจะมีปัญหาอะไรเลยนี่ ดีกับเราในอนาคตซะอีก คุณรีบอ่านสัญญาข้อที่เหลือแล้วก็เซ็นเถอะแม่ผมบอกว่า
พอกันที
ผมว่าการที่แม่ผมทำข้อตกลงแบบนี้มันก็ถูกต้องแล้วนะต่อไปเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันในอนาคตไง แม่ผมเขาไม่อยากให้เราต้องมาผิดใจกันทีหลังอะคุณ
ฉันละโมโหตัวเองจริงๆที่หน้ามืดตามัวคนแบบคุณมาเป็นแฟนเนี่ย โง่ โง่มากเลยทั้งๆที่ใครเขาก็เตือนแล้วแท้ๆ
โทษทีนะคิตตี้ พอดีว่าน็อตเขาเลิกงานช้าพวกเราก็เลยมาสาย
ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เอง อ๋อจริงสิ เนี่ยธันวาแฟนฉันเอง คุณคะ นี่ผิงแล้วก็น็อตเพื่อนสนิทฉันค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณธันวา ฉันได้ยินแต่คิตตี้พูดถึงคุณอยู่บ่อยๆ เพิ่งเจอตัวจริงก็วันนี้นี่เอง ว่าแต่แกเนี่ยตาถึงไม่เบาเลยนะ อย่าบอกนะ ว่ามีข่าวดีกันถึงนะฉันไม่กินข้าวเนี่ย
นี่ยังหรอกนะ
แต่ก็คงไม่นานหรอกครับ นี่แม่ผมก็กำลังเร่งเร้าอยู่ เขาอยากอุ้มหลานเร็วๆน่ะ
อ๋อคิตตี้บอกผมว่าคุณธันวาเล่นหุ้นเป็นอาชีพเลยเหรอครับ ผมเองก็ลองเล่นดูเหมือนกันนะครับ สงสัยต้องไปขอคำแนะนำจากคุณธันวาซะหน่อยแล้ว
<laughs> จริงๆผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับ ที่ผมเข้าวงการเนี้ย ก็เพราะว่าแม่ผมเขาอยากให้ลงทุนเอาไว้อวดพวกญาติๆน่ะ ผมแทบจะไม่ได้จริงจังอะไรด้วยซ้ำแค่แค่ได้กำไรวันละห้าหกหลักแค่นั้นเอง แต่ถ้าคุณน็อตสนใจเนี่ย ผมจะช่วยแนะนำให้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชากันบ้าง แม่ผมไม่คิดคอละห้าหมื่นผมว่าราคานี้กำลังโอเคเลยนะครับ
อืม ราคาดีเลยนะครับเนี่ย ไว้ผมพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมติดต่อผ่านคิตตี้ไปอีกทีดีกว่านะครับ อ่ะเรามาสั่งอาหารกันดีกว่านะครับ
เออ เดี๋ยวพวกคุณสองคนสั่งอาหารกันก่อนเลยนะคะ ฉันกับคิตตี้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
ใช่ครับ
แฟนแกเนี่ยอะไรอะไรก็แม่ ฉันถามจริงๆนะหย่านมแม่หรือยังเนี่ย
เฮ้ยผู้ชายที่เชื่อฟังแม่ก็น่ารักดีไม่ใช่หรอกแก
เอาเหอะ พวกลูกแง่เงี้ยฉันเห็นพังมาหลายคู่แล้ว ฉันเตือนแกแล้วนะ ไม่เชื่อก็คอยดูแล้วกัน
คุณ ฉันว่าบ้านที่เราดูในสำนักงานเนี้ยก็โอเคนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำอีกห้องนึงเนี่ยเอาไว้เผื่อลูกเราพอดีเลยแล้วราคาก็ไม่
ถ้ามีสามห้องนอนเนี่ย ไม่ต้องเอาหรอก
ทำไมล่ะคะ
มีสามห้องนอน แล้วแม่ผมจะไปอยู่ห้องไหน
เอ้า แม่คุณก็อยู่กับพี่ชายของคุณอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วคุณจะไม่ให้แม่ผมมาเยี่ยมเราที่บ้านเลยหรือไง ถ้าแม่มาแล้วแม่จะนอนห้องไหน นี่ใจคอคุณจะใจร้ายกับแม่ผมเกินไปแล้วนะ
คุณคะ ฉันไม่เอาบ้านหลังนี้แล้วก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูบ้านหลังอื่นกันเนาะ เรายังไม่รีบนี่
อย่างนี้สิที่รักของผม ไป
อุ๊ย สวยจังเลยอะ คุณ ดูนี่สิ คุณว่าเหมาะกับฉันไหม
ผมบอกแล้วไง ว่าแม่ไม่ชอบให้คุณใส่กระโปรงสั้นแบบนี้
นี่เรียกสั้นเหรอคะ มันยาวเลยเข่าขึ้นมาแค่นิดเดียวเองอะ นี่ใจคอแม่คุณจะให้ฉันใส่กระโปรงลากพื้นไปทำงานงั้นเหรอ แบบเนี้ยแม่บ้านก็ตกงานกันพอดีอะ
คุณอย่ามาประชดหน่อยเลย แล้วดูสิคอกว้างขนาดเนี้ย แทบจะปิดอะไรไม่มิดอยู่แล้วอย่าว่าแต่แม่เลยผมเองก็ไม่ชอบ
คุณ ฉันว่าวันนี้เราไปกินพิซซ่ากันดีกว่า ร้านเนี้ยฉันมีโปรส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมเครื่องดื่มด้วยนะ
ไม่เอาอะแม่ผมบอกว่าอาหารพวกนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพ
อุ๊ยแต่เราก็ไม่ได้กินทุกวันนี่ นานๆทีจะกินนะไม่เป็นไรหรอกมั้งคุณ นะนะฉันอยากกินนะ
คุณไม่ต้องมาอ้อนผมเลยแม่ผมบอกอะไรผมจะไม่ยอมขัดคำสั่งท่านเด็ดขาด แม่ครับ วันนี้แม่อยากกินอะไรดีครับพอดีว่าผมจะออกไปกินข้าวข้างนอกกันผมจะได้ซื้อกลับไปฝากแม่ด้วย อ๋อข้าวขาหมูนะครับได้ครับแม่เดี๋ยวผมซื้อกลับไปฝากครับ ได้ยินแล้วใช่ไหม
แล้วยังไง ฉันต้องกินกับแม่คุณด้วยงั้นเหรอ
ก็ใช่ไง
ฉันไม่กิน ฉันไม่ชอบ ข้าวขาหมูมันเลี่ยนนะคุณ นี่คุณไม่กลัวแม่คุณเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดหรือไง
แม่ผมอยากกินอะไรคุณก็ต้องกินแบบนั้นคุณอย่าเรื่องมากได้ไหม การแต่งงานมันเป็นเรื่องของเราสองคนไม่ใช่เหรอทำไมคุณต้องไปแคร์ขี้ปากคนอื่นเขาด้วยล่ะ
ก็เพราะว่ามันเป็นแบบที่พวกเขาพูดจริงๆนะสิ ถ้ามันเป็นเรื่องของเราสองคนจริงอย่างที่คุณพูดอะนะ ฉันจะไม่ว่าอะไรเลย แต่นี่อะไรอะคุณเอาแม่เข้ามายุ่งด้วยตลอด ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวของฉัน แล้วแบบเนี้ยชีวิตคู่เรามันจะมีความสุขได้ยังไง และไอ้ข้อตกลงบ้าบออะไรเนี่ย มันก็เอาเปรียบกันชัดๆเลย
มันจะเอาเปรียบอะไรกันคุณ พอเราแต่งงานผมก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว เรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านผมก็ต้องเป็นคนจัดการทั้งหมดอยู่แล้วแม่ผมพูดผิดตรงไหน
นี่ถ้าฉันพูดชัดเจนขนาดนี้แล้วคุณยังไม่เข้าใจอะนะ ก็เชิญคุณกลับไปอ้อนแม่ต่อเลยผู้ชายไร้สมอง
นี่คุณอย่ามาลามปามถึงแม่ผมนะ การที่ผมเชื่อฟังแม่มันผิดตรงไหน คนเป็นลูกก็ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ทั้งนั้นแหละ
ฉันไม่ได้ลามปามคุณสักหน่อย คุณต่างหากที่อะไรก็แม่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 ตลอด ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ยอมทนคุณอีกต่อไปละ เชิญคุณไปอดนมแม่ให้ได้ก่อนนะค่อยคิดจะมาแต่งงานกับฉันน่ะ การกตัญญูพ่อกับแม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำอยู่แล้ว แต่คุณก็ต้องแยกแยะให้ออกด้วยว่าคุณแต่งงานคุณก็ต้องมีครอบครัวที่ต้องดูแลรับผิดชอบไม่ใช่อะไรก็อ้างแม่ตลอดคุณเลิกเอาแม่มาอ้างสักทีเหอะฉันเบื่อเต็มทนแล้ว
หยุดนะ คุณจะไปไหนเรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยถ้าคุณไม่ตกลงแม่คงไม่ยอมให้เราแต่งงานกันแน่ผมว่าคุณยอมแม่เขาไปเถอะ
ก็ดีเลยเจ๋งเลยแจ๋วไปเลยค่ะฉันต้องการแบบนี้อยู่แล้ว
นี่คุณคุณ คุณ
นี่คุณดราม่าอะไรของคุณอะมาปัดแก้วฉันทำไม
โทษทีครับผมเห็นว่ามดมันเกาะอยู่ผมก็เลยปัดให้
ก็พูดกับฉันดีๆก็ได้ปะมารยาทอะมีบ้างไหม
เฮ้ย นี่มึงตั้งใจหาเรื่องกูเหรอ อยู่ดีๆมันขัดขากูทำไม
โทษทีครับผมไม่ทันระวังอ่ะ
นี่คุณ เป็นอะไรมากปะเนี่ยทำไมต้องเป็นร้านลาคุณกับทั่วแบบนี้ด้วย
ก็ผมขอโทษไปแล้วไงแล้วอีกอย่างผมไม่ได้ตั้งใจด้วย
อ๋อดูจากทรงแล้วคุณน่าจะเป็นพวกอันธพาลสินะ ถ้าคุณยังไม่หยุดสร้างปัญหาคนอื่นอีกฉันโทรเรียกตำรวจมาจับคุณเดี๋ยวนี้แหละ เอ้า แล้วเขารีบไปไหนของเขาอะ
ผมว่าเขาน่าจะกลัวที่คุณจะโทรหาตำรวจมากกว่าครับ
แล้วเขาจะกลัวที่ฉันจะโทรหาตำรวจทำไมอะคะ
คุณฟังผมให้ดีนะครับ ผมเห็นเขาตามคุณมาตั้งแต่อยู่ร้านคาเฟ่แล้วแล้วเขาก็แอบเอาอะไรบางอย่างใส่ในแก้วน้ำของคุณผมก็เลยปัดให้ไงถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยคุณดูนี่
อะ นึกว่าลืมไว้ซะแล้ว ตายแล้ว ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่ฉันเข้าใจคุณผิดอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไอ้ผัวเฮงซวยที่แกเลิกกับฉันเนี่ยก็เพราะมาคบกับอีนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะฉันกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้รู้จักกันเลยอะค่ะ
ไม่ต้องมาโกหกฉันไม่เชื่อหรอก นี่ทำไมแกถึงได้ชั่วขนาดนี้เนี่ยฮะ
โอ๊ย นี่คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีมาตบผมทำไม
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอเป็นเพราะฉันไม่มีเงินให้แกใช้ใช่ไหมแกเลยทิ้งฉันกับลูกมาแบบเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะครับผมว่าเข้าใจผิดกันไปหมดแล้วคุณกับผมไม่รู้จักกันเลย
โห นี่ถึงกับขนาดโกหกคนอื่นว่าไม่รู้จักฉันอย่างนั้นเหรอ รักมันมากใช่ไหม วันนี้ฉันจะกระชากหน้ากากแกไอ้คนชั่ว
ฮัลโหลแก วันนี้ว่างปะเงินเดือนฉันออกอ่ะ ฉันเพิ่งไปกดเงินที่ธนาคารมาเงินสดเลยอะแกไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ของฉันก็ออกแล้วย่ะทำอย่างกับแกมีเงินเดือนอยู่คนเดียวงั้นแหละ
ถ้าของฉันมีโบนัสด้วยนะแกเดือนนี้อ่ะ
จริงดิ ได้มาเท่าไหร่อะแก
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแกก็แค่สี่ห้าหมื่นเองอ่ะเบาๆ
โอเคแก เดี๋ยวฉันไป
เคเจอกันนะ
กูว่าวันนี้เราได้เหยื่อแล้ววะ
ดูแล้วอ่ะยายเนี่ยกระเป๋าตังค์หน้าหนัก พี่บอกแผนชั่วๆมาได้เลยผมพร้อมเสมอ
คอยดูนะ วันนี้ฉันจะจับพวกแกเข้าคุกให้หมดเลย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะคุณขโมยกระเป๋าฉัน
เสียใจด้วยนะที่แผนแตกแต่จะหนีตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ส่วนเพื่อนแกเนี่ยฉันให้คนพาไปรอในคุกแล้ว รีบๆไปพร้อมกันเลยนะ จ่า รวบตัวมันไป
ครับผู้กอง
ฮะผู้กองเหรอ เออผู้กองครับ ปล่อยผมไปเถอะนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วผมสัญญา
จะปล่อยไปได้ไงทำผิดซึ่งหน้าขนาดเนี้ยเดี๋ยวไปแก้ตัวที่สอนอ
ช่วงนี้พวกมิจฉาชีพมันเยอะ เวลาคุณจะไปไหนมาไหนก็ต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะคะ ไอ้สองตัวนั้นน่ะ พวกเราตามจับมันมานานแล้ว
ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณช่วยฉันไว้ ฉันคงโดนพวกมันปล้นไปหมดตัวแน่ๆเลยค่ะ เงินเดือนก็เพิ่งออกแท้ๆ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่คราวหน้าคุณต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะ อย่าเที่ยวไปพูดเรื่องเงินเงินทองทองให้ใครในที่สาธารณะฟัง เราไม่รู้หรอกค่ะ ว่าใครที่ไว้ใจได้บ้าง นี่ขนาดคนเนี้ยเขาจะมาช่วยคุณไว้แท้ๆ แต่ก็กลายเป็นมิจฉาชีพไปซะงั้น เดี๋ยวเนี้ยโจรมันทำงานเป็นทีม หลอกให้เราตายใจ แล้วก็ตลบหลังเราทีหลัง ต่อไปเนี้ย เวลาจะเชื่อใจอะไรใคร คุณต้องตั้งสติให้ดีนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณตำรวจ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ฉันสัญญาว่าต่อไปนี้ ฉันจะไม่เชื่อใจใครง่ายๆอีกแล้วค่ะ
ดีแล้วค่ะ งั้น ฉันขอค่าตอบแทนที่ฉันอุตส่าห์มาช่วยคุณสักสองพันได้ไหม
สองพันเหรอคะ ได้ค่ะ แต่ว่าฉันมีแค่ร้อยเดียวเองอะค่ะ
ไหนคุณบอกว่าจะไม่เชื่อใจใครง่ายๆอีกแล้วไง นี่ถ้าฉันเป็นพวกมันไปอีกคนเนี่ย คุณจะทำยังไง
เออ จริงด้วย
งั้นหมดเรื่องแล้วฉันขอตัวนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อะไรวะ บอกว่าจะมาส่งตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้ยังมาไม่ถึงอีก เฮ้ยน้องวันหลังถ้ายังไม่มาถึงเนี่ยก็บอกกันตรงๆไม่ใช่ให้ลูกค้ามายืนรอแบบนี้มันเสียเวลารู้เปล่า
เออ ขอโทษจริงๆนะครับพอดีผมไม่ค่อย
เออเฮ้ยไอ้น้อง ไปไรตื่นสิน้องน้อง เชี่ยทำไมดีวะเนี่ย น้อง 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 เป็นไงบ้าง ดีขึ้นเปล่า เมื่อกี้ทำพี่ตกใจหมดเลย น้ำน้ำ
ขอบคุณครับ นี่ ผมหลับไปนานแค่ไหนแล้วครับ
โห สักสิบนาทีได้มั้ง ทำไมอยู่ดีๆถึงเป็นลมอ่ะไม่ได้กินข้าวเหรอ
อ๋อ ผมขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
เอ้ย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 น้อง พี่ว่าไปหาหมอกันดีกว่า
เอ่อไม่เป็นไรพี่ผมแค่เพลียๆตอนนี้ผมดีขึ้นแล้ว
เชื่อพี่ดิขืนไปสภาพแบบนี้นะพี่ว่าไม่เกินหน้าปากซอยพักสักหน่อยดีกว่า
เออไม่เป็นไรครับพี่พอดีผมต้องรีบไปส่งของให้หมดอ่ะไม่งั้นผมโดนค่าปรับอ่วมแน่เลย
แล้วของที่จะส่งเนี่ยเหลือเยอะไหม
ไม่น่าเยอะพี่ประมาณสามสี่ที่อ่ะ
งั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่ไปส่งของให้ น้องคอยบอกทางแล้วกันนะ
เออ มันจะดีเหรอครับ แดดร้อนๆแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่ก็เป็นอะไรขึ้นมาอีกคนหรอก
เออดี ดีกว่าปล่อยน้องไปคนเดียวในสภาพแบบเนี้ย มาขึ้นมาเดี๋ยวลูกค้ารอ
ขอบคุณครับพี่
โอ้ยทำไมไม่มาอีกเนี่ย
พัสดุของคุณถิงครับ
ฉันเองค่ะ อ้าวเฮ้ย นี่เราก็โดนกับเขาด้วยเหรอ แบบนี้ไม่ได้แล้ว ฉันขอเงินคืนด้วยค่ะ นี่มันไม่ใช่ของที่ฉันสั่ง
เออ คุณครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอะ คุณก็ต้อง ไปโวยกับร้านที่คุณสั่งมาสิมาโบยให้ผมได้ไงผมเป็นคนแค่มาส่งพัสดุเฉยๆ
ไม่รู้ล่ะ แต่เนี่ยไม่ใช่ของที่ฉันสั่ง พวกคุณก็ไปจัดการเองแล้วกัน ฉันขอเงินคืนด้วย
เออคือว่า ถ้าสินค้าพี่ไม่ตรงปกอ่ะ พี่สามารถไปทำเรื่องขอเปลี่ยนสินค้าใหม่ได้นะครับหรือขอเงินคืนในระบบได้ แล้วถ้าพี่แจ้งเรื่องไปแล้วจะมีพนักงานอ่ะมาเปลี่ยนสินค้าให้พี่อีกทีนึง ผมมีแค่หน้าที่ส่งของเฉยๆอะครับไม่สามารถเคลมสินค้าให้พี่ได้หรอก
ทำไมมันยุ่งยากจัง มันใช่ความผิดของลูกค้าเหรอ แล้วทำไมก่อนส่งพวกคุณไม่เช็คให้ดีๆก่อนล่ะ
ผมก็เข้าใจพี่นะครับ แต่ผมก็รับของมาอีกทีนึงผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ากล่องในนั้นน่ะมันมีสินค้าอะไรบ้าง เห็นใจผมเถอะนะครับ
เออ ไหนๆก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ คอยดูนะ ฉันจะโพสต์ประจานร้านไอ้พวกชอบหลอกลวงผู้บริโภค
นี่ เขาจะโมโหอะไรเบอร์นั้นวะเนี่ย แล้วทำไมต้องมาใส่อารมณ์คนมาส่งของด้วย
ฮัลโหลครับคุณลูกค้าพัสดุมาส่งครับ โอเคครับ
ใช่นี้ปะ
ใช่ครับ อ๋อ พัสดุของคุณคิตตี้ครับ
ค่ะ
เออพี่ครับพัสดุเก็บเงินปลายทางสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
ทำไมมันเบาจังเลยเนี่ย
เอ่อถ้าพี่จะแกะพัสดุรบกวนพี่จ่ายเงินก่อนนะครับหรือถ้าพี่ไม่มั่นใจอ่ะพี่สามารถตีกลับไม่รับได้นะแต่ถ้าพี่แกะแล้วอ่ะพี่ต้องจ่ายเงินเท่านั้นนะครับ
เออ ฉันจ่ายอยู่แล้วน่ะ ขอแกะดูก่อนไม่ได้เหรอ
เอ้ย
เอ้ย เอาพี่
เฮ้ย อะไรเนี่ย ฉันไม่ได้สั่งอะผ้าอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยพี่
เอาคืนไปเลย ฉันไม่จ่าย
พี่เล่นแกะพัสดุแบบนี้แล้วผมจะทำไงอ่ะ
ก็มันไม่ใช่ของที่ฉันสั่งนี่ แล้วทำไมฉันต้องจ่ายเงินด้วย ก็ไปทำเรื่องคืนของเอาเองสิ
พี่เล่นแกะพัสดุแบบเนี้ยแล้วผมจะตีกลับได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ พวกนายก็ไปหาทางจัดการเอาเองสิ
นี่คุณ ทำไมถึงไร้จิตสำนึกแบบนี้เนี่ยเมื่อกี้น้องเขาก็เตือนไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าถ้าไม่ชัวร์ก็ให้ตีกลับ มาแกะของแบบนี้แล้วจะส่งคืนยังไง
ก็ถ้าฉันไม่แกะ แล้วฉันจะรู้ไหมว่าของข้างในมันไม่ใช่ของที่ฉันสั่งอ่ะ
ไอเรื่องของไม่ตรงปกเนี่ย มันเป็นเรื่องของคุณที่ต้องเคลียร์กับทางร้านเขา พวกผมเป็นคนแค่มาส่งพัสดุไม่รู้เรื่องอะไร
แล้วถ้าเป็นนายอ่ะ นายจะยอมเสียตังค์ซื้อของที่ตัวเองไม่ได้สั่งไหม
เพื่อนๆดูหน้าผู้หญิงคนนี้ไว้นะครับ สั่งของออนไลน์แบบเก็บเงินปลายทาง แต่ตังยังไม่จ่ายแกะกล่องพัสดุหน้าตาเฉยเลยครับ
นายทำอะไรอ่ะ หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ้ย ผู้หญิงอย่างคุณต้องเจอแบบนี้แหละชอบอ้างว่าตัวเองเดือดร้อนแต่คนมาส่งพัสดุต่างหากที่ต้องเดือดร้อน
เออ จ่ายก็ได้วะ เอาไป
ขอบคุณครับ
เลิกถ่ายสักทีซิ เอามา
ผมต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ไม่งั้นน่ะผมคงต้องจ่ายค่าพัสดุแทนลูกค้าแน่เลยอะคงไม่เหลือเงินกลับบ้านแน่
เนทพี่ถามจริงเหอะเจอเคสแบบนี้บ่อยไหม โหเคสเมื่อกี้แค่บ่นแต่เคสนี้แม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
ก็มีเรื่อยๆนะพี่แต่ส่วนใหญ่อะลูกค้าเขาก็น่ารักกันนะครับพี่
ไปไปกันต่อ เหลือส่งอีกกี่เจ้าเนี่ยแต่ขอเจอคนดีๆบ้างนะ ถ้าเจอแบบนี้อีกอะ แม่งไม่น่าไหวว่ะ
อันนี้ก็เหลืออีกแค่เจ้าเดียวแล้วครับพี่ ตอนนี้ผมก็โอเคขึ้นแล้วอ่ะ ผมไม่อยากรบกวนพี่มากไปกว่านี้แล้วครับ
เฮ้ย ไม่เป็นไร มาถึงขนาดนี้แล้วก็ไปส่งให้มันเสร็จไป ไป
ขอบคุณมากเลยครับพี่
แค่นี้ปะ
ใช่ครับพี่
ทำไมร้านไม่ห่อกันกระแทกมาดีวะใส่กล่องมาแบบเนี้ยเดี๋ยวลูกค้าก็ว่าคนส่งอีก เฮ้ย จูปลอม
เบาๆสิพี่ เดี๋ยวลูกค้าก็หาว่าเราแกะกล่องเขาหรอก ผมว่ารีบส่งรีบไปดีกว่าพี่
พัสดุมาส่งครับ
ค่ะ
ของคุณพวยสอยใช่ไหมครับ
พลอยสวยค่ะไม่ใช่พวยสอย
ครับครับ คุณพวยเอ้ยคุณคุณคุณพลอยสวย
นี่คุณ แอบแกะพัสดุฉันด้วยเหรอคะ
เปล่าเปล่านะครับผมไม่ได้แกะผมรับมาแล้วกล่องมันก็เป็นแบบนี้เองแต่ว่าพวกผม ไม่รู้จริงๆนะครับว่าในกล่องมันมีอะไรอะ
นี่คุณแอบดูของข้างในฉันด้วยเหรอคะทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะนี่มันของส่วนตัวฉันนะ
เออผมต้องขอโทษนะครับคุณลูกค้าพอดีกล่องมันน่าจะชำรุดตั้งแต่ขนส่งแล้วล่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ผมผมไม่ได้แอบดูจริงๆนะครับสาบานได้เลย
ครั้งนี้ฉันไม่เอาเรื่องพวกคุณก็ได้แต่ถ้าของข้างในมันเสียหายหรือใช้การไม่ได้นะฉันคอมเพลนพวกคุณแน่
ผมต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้พี่ขี่มอไซค์พาผมมาส่งของอ่ะ ผมคงปิดจ็อบวันนี้ไม่ได้แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรเรื่องจิ๊บๆแค่นี้เอง กินเยอะๆจะได้มีแรง เออ พี่ขอถามหน่อยเดี๋ยว นายทำงานแบบเนี้ย ได้เงินเดือนละเท่าไหร่อ่ะ ถามหน่อยได้ปะ
ที่อื่นผมก็ไม่รู้หรอกนะครับพี่ แต่ถ้าเป็นที่เนี่ยผมไม่ได้เงินเดือนหรอก เขาจะจ่ายเป็นรายชิ้นไป ถ้าวันไหนลูกค้าสั่งเยอะผมก็ได้เยอะ วันไหนออเดอร์น้อยผมก็ได้น้อย
จริงดิ แล้ว นายอยู่ไหวเหรอวะ
ผมก็ต้องวิ่งส่งของให้มากพอแหละพี่ ถ้าวันไหนผมไม่วิ่งอ่ะ ผมก็ไม่มีรายได้
จะว่าไป อาชีพคนส่งของหรือว่าไรเดอร์นี่ก็น่าเห็นใจนะ ต้องขับรถเสี่ยงอันตรายทุกวัน แถมค่าตอบแทนก็น้อย สุขภาพยังต้องมาเสียอีก ไหนจะรองรับอารมณ์ของลูกค้าอีกเยอะแยะไปหมดเลยวะ
ทำไงได้ล่ะพี่ต้นทุนชีวิตผมมันน้อยอ่ะความรู้อะไรผมก็ไม่มี ถ้าเกิดผมมีทางที่ดีกว่านี้ผมไปนานแล้วล่ะครับ
เฮ้ย อย่าเพิ่งไปท้อ ถ้าวันนี้มันยังไม่สำเร็จ เราแค่ลุกขึ้นสู้ต่อ สักวันโอกาสต้องมาถึงเว้ย กินเยอะๆมื้อนี้พี่เลี้ยงเอง
ขอบคุณครับพี่
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย